แก๊งหนึ่งกำลังหลงระเริงในอำนาจเพียงเพราะว่ามาเฟียผู้ยิ่งใหญ่สองคนนั้นวางมือไปแล้ว พวกมันหาเรื่องคนอื่นไปทั่วกระทืบคนอื่นแบบไม่สนใจใคร จนได้ไปฆ่าหนึ่งในมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่ทำให้มาเฟียที่เหลืออีกหนึ่งคนได้ออกตามล่าแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ไปทั่วทุกที่ และมาเฟียคนนั้นก็คือพระเอกของเรา ซึ่งนี่คือหนังเรื่องมาเฟียขย่ำนักเลง ย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้น แก๊งนักเลงแก๊งนี้มีชื่อว่าแก๊ง E2 นำโดยหัวหน้าแก๊งที่มีชื่อว่าแอรอน แก๊ง E2 ก่อเรื่องไปทั่วทั้งเมือง ทั้งการทำลายร่างกาย การลักขโมย และการทำลายข้าวของ แต่ทว่าทุกครั้งตำรวจกลับไม่สามารถหาหลักฐานมาจับพวกมันได้เลย ทำให้แก๊ง E2 คิดว่าไม่มีใครสามารถจัดการกับพวกเขาได้ นั่นยิ่งทำให้พวกเขาหลงระเริงในอำนาจ ครั้งนี้แอรอนได้พาแก๊ง E2 มาปล้นบ้านหลังหนึ่ง เมื่อพวกเขาออกมาจากห้องแล้วก็ได้เจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข็นลูกน้อยมา แอรอนและพรรคพวกเข้าไปขู่เธอทันที ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วก็เธอนั้นโดนจัดการแน่ทำให้เธอไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับตำรวจ และประชาชนคนอื่นๆในเมืองนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากใครแจ้งตำรวจแล้วก็พวกแก๊ง E2 จะเข้าไปเช็คบิลกับคนคนนั้น และตำรวจก็ไม่ทำอะไรเลย จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พระเอกของเราริชชี่ ตอนนี้เขาได้อยู่อีกเมืองหนึ่งพร้อมกับเด็กของเขาที่มีชื่อว่าคาเมน ริชชี่นั้นเป็นอดีตมาเฟียที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้เขาได้วางมือแล้ว และมีคู่หูอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาลี และเขาก็นับถือชาลีเหมือนเป็นพี่ชายแท้ๆ ทั้งคู่คืออดีตมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองที่ตอนนี้แก๊ง E2 อาละวาดอยู่ ตอนนี้ใกล้วันเกิดของชาลีแล้ว ลิชชี่ที่อยู่เมืองนี้จึงอยากจะจัดงานวันเกิดของชาลีให้แบบยิ่งใหญ่เหมือนราชวงศ์ โดยที่มีคาเมนคอยช่วยเหลืออยู่ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่แอรอน เขาได้มาหาเด็กในสต็อกของเขา เธอมีชื่อว่ารอเรน และเธอก็เป็นคนรวยมาก รอเรนก็รู้ดีถึงชื่อเสียงของแอรอนว่าเขาดังแค่ไหนภายในเมือง เธอจึงดีใจนึกว่าแอรอนนั้นชอบเธอและยอมมีอะไรกับแอรอน แต่เมื่อแอรอนเสร็จกิจแอรอนกลับบอกกับเธอว่าเขาแค่อยากจะได้กับเธอแค่นั้นทำให้เธอนั้นโมโหมากและไล่แอรอนออกไปจากบ้าน ซึ่งแอรอนที่คิดว่าตัวเองใหญ่คับฟ้าเขาก็เริ่มไม่พอใจในตัวรอเรน ก่อนที่แอรอนจะออกมาจากบ้านเธอ และมีลูกน้องหนึ่งคนคอยรับอยู่มีชื่อว่าดีน เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆและไม่ค่อยกล้าเหมือนคนอื่นๆในแก๊ง และเขาก็ได้บอกกับแอรอนว่าเขานั้นชอบรอเรน ไม่ใช่แค่อยากได้เธอเหมือนแอรอน แต่อยากจะคบกับเธอจริงๆ ซึ่งแอรอนก็คิดว่าดีนนั้นไม่กล้าพูดความจริง ว่าแค่อยากจะมีอะไรกับเธอ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเขานั้นดิวให้ แอรอนได้ส่งข้อความไปบอกกับรอเรนว่ามาเจอเขาคืนนี้หน่อย ซึ่งรอเรนที่ได้ข้อความ เธอก็ดีใจมาก เพราะเธอเพิ่งถูกแอรอนปฏิเสธไปเมื่อครู่ แต่ตอนนี้เธอนั้นมีหวังอีกครั้ง โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าแอรอนนั้นนัดเธอไปทำอะไร จากนั้นก็ได้มาถึงกลางดึกคืนนี้ ชาลีหนึ่งในอดีตหัวหน้าแก๊งมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่ คนที่พระเอกของเรานับถือว่าเป็นพี่ชายแท้ๆ ได้มาฉลองงานวันเกิดของเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง พร้อมกับประชาชนคนอื่นๆ ที่สมัยก่อนเคยใช้บารมีของเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้หญิงคนนี้ เธอมีชื่อว่าเดวี แต่แล้วเสียงโทรศัพท์นั้นก็ได้ดังขึ้นลิชชี่พระเอกของเราได้โทรมาหาชาลีลิชชี่ได้บอกกับชาลีว่าเขาจองตั๋วไว้ให้แล้วพรุ่งนี้ชาลีมาขึ้นเครื่องให้ทันล่ะอย่ามัวแต่เมาเพราะเขากำลังจะจัดงานวันเกิดให้กับชาลีแบบยิ่งใหญ่ชาลีจึงได้ตกลงและเขาก็กลับมานั่งที่โต๊ะอีกครั้งเดวี่ที่ได้ยินว่าลิชชี่โทรมาเธอจึงได้ถามว่าตอนนี้ลิชชี่เป็นยังไงชาลีที่เห็นดังนั้นก็คิดว่าเดวี่นั้นแอบชอบลิชชี่จึงเขียนเบอร์ลิชชี่ให้กับเดวี่ไปพร้อมกับขอตัวกลับบ้านไปนอนพักเพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปขึ้นเครื่องและหนังก็ตัดภาพมาที่แอรอนตอนนี้รอเรนได้มาหาแอรอนแล้วและเขาก็พาเธอเข้าไปภายในซอยเปลี่ยวซอยหนึ่งเมื่อเข้ามาในซอยเปลี่ยวแล้วแอรอนก็บอกให้ลูกน้องทุกคนรุมข่มขืนรอเรนเธอนั้นดิ้นขัดขืนอย่างสุดแรงส่วนดีนที่กำลังยืนมองอยู่เขาก็ไม่กล้าเข้าไปทำในตอนนั้นเองชาลีที่ออกมาจากร้านก็ได้เข้ามาที่ซอยนี้พอดีเขาได้เข้าไปช่วยรอเรนได้ทันก่อนที่เธอจะถูกแก้ผ้าและได้ด่าพวกแอรอนและแก๊ง E2 ไปว่าพวกแกมันก็แค่เด็กวัยรุ่นที่เห่อตามวัยและอย่าให้เขาเห็นว่าทำแบบนี้อีกแต่วัยรุ่นคนหนึ่งก็ได้ด่าเขาว่าอย่าเข้ามายุ่งริชชี่จึงได้ต่อยหน้ามันไปหนึ่งทีจนมันนั้นสลบไปเลยพร้อมกับท้าแอรอนว่าให้มาตัวต่อตัวกับเขาแต่แอรอนก็บอกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วแก๊ง E2 ทุกคนเข้าไปกระทืบชาลียกเว้นอยู่คนหนึ่งก็คือดีนส่วนรอเรนนั้นหนีไปแล้วชาลีนั้นลงไปกองกับพื้นจากนั้นแอรอนก็ได้เดินเข้ามากระทืบชาลีแบบไม่ยั้งจนเขานั้นนอนแน่นิ่งไปเมื่อแอรอนมันพอใจแล้วก็ได้เดินออกไปจากที่นี่ส่วนทางกับเดวี่ที่เดินมาพอดีแน่นอนว่าเดวี่ที่อยู่เมืองนี้มานานเธอก็รู้จักและจำหน้าพวกแก๊ง E2 ได้ทุกคนเพราะพวกมันชอบก่อความเดือดร้อนแก๊ง E2 ก็ได้แซวเดวี่ก่อนที่จะเดินไปและเดวี่ก็ได้เดินมาเห็นชาลีที่นอนนิ่งอยู่เธอได้รีบโทรแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่ทันแล้วชาลีเสียชีวิตแล้วเดวี่ถูกพาตัวไปสอบปากคำโดยตำรวจ2คนมีชื่อว่าซูซานและตำรวจนักสืบอีกคนหนึ่งซึ่งเดวี่เธอที่ได้รับความคุ้มครองจากชาลีเธอก็เสียใจมากที่ชาลีนั้นจากไปแบบนี้และเธอก็มั่นใจว่าแก๊ง E2 เป็นคนฆ่าชาลีแต่ตำรวจนักสืบผู้ชายกลับบอกว่าเธออย่ากล่าวหาจะดีกว่าคำพูดของตำรวจเหมือนเป็นการปกป้องแก๊ง E2 เลยและตำรวจก็ได้ให้เหตุผลว่าเดวี่นั้นไม่ได้เห็นว่าแก๊ง E2 เป็นคนลงมือกับตาของเธอเองนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดแก๊ง E2 แปลว่าแก๊ง E2 นั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จากนั้นเดวี่เธอจึงได้เดินออกมาด้วยความไม่พอใจตำรวจทั้งสองคนอีกทั้งบรรยากาศของเมืองนี้ในตอนนี้มันก็ย่ำแย่สุดๆเนื่องจากทางตำรวจลดงบจ่ายเงินให้ตำรวจลาดตระเวนทำให้ตอนกลางคืนไม่มีตำรวจลาดตระเวนเลยและแก๊ง E2 ก็ออกอาละวาดได้อย่างอิสระหากปล่อยไปแบบนี้ชาลีเขาต้องไม่ได้รับความยุติธรรมแน่เดวี่เธอกลับมาบ้านเอาเบอร์ริชชี่ที่ชาลีเขียนให้เธอก่อนหน้านี้ออกมาและโทรไปหาเขาริชชี่รับสายด้วยความอารมณ์ดีและทักทายว่าหวังว่าจะไม่ใช่คนขายประกันนะเธอได้แนะนำตัวเธอมีชื่อว่าเดวี่และริชชี่คงจำเธอไม่ได้แต่ผิดคาดริชชี่กลับสามารถจำเดวี่ได้ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เพศและลักษณะของเธอได้อย่างแม่นยำทำให้เดวี่นั้นดีใจที่ผู้ยิ่งใหญ่อย่างริชชี่สามารถจำเธอได้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในตอนที่เขาเป็นมาเฟียและคุมประชาชนในเมืองนี้อยู่ จากนั้นเธอก็ได้เข้าประเด็นแจ้งข่าวร้ายกับริชชี่ชาลีนั้นเสียชีวิตแล้วทันทีที่ริชชี่ได้ยินเขานั้นยังคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นอยู่เลยและเขาก็ทำตัวไม่ถูกจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ซูซานหลังจากที่เธอได้ฟังคำให้การของเดวี่แล้วเธอก็ได้มาหาแอรอนเพื่อสอบถามว่าตอนนั้นแอรอนทำอะไรอยู่แอรอนนั้นอ้างว่าเขาดูหนังอยู่กับแก๊งของเขาซูซานจึงได้บอกว่ามีชายแก่คนหนึ่งถูกกระทืบจนเสียชีวิตและไม่ว่าใครก็ตามที่ทำแบบนี้เขาจะโดนคดีฆาตกรรมและจะไม่มีโอกาสทำอะไรอีกเหมือนกับโอกาสที่เป็นสายสืบให้กับตำรวจก็จะไม่ได้ทำอีกนั่นก็หมายถึงแอรอนนั่นเองแท้ที่จริงแล้วแอรอนทำงานให้กับตำรวจคอยให้ข่าวต่างๆกับตำรวจจึงเป็นที่มาว่าตำรวจไม่ทำอะไรแอรอนและแก๊งเลยจากนั้นแอรอนก็ได้ขอตัวกลับไปหาแก๊งของเขาและนักสืบทั้งสองคนก็จะกลับไปที่เกิดเหตุล่าสุดเพื่อหาดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างแต่แอรอนนี่ติดใจมากใครเป็นคนไปให้ปากคำกับตำรวจพวกเขานั้นสงสัยเดวี่แต่แอรอนกลับพูดขึ้นมาว่าเดวี่ไม่มีความกล้าพอที่จะไปบอกตำรวจหรอกนั่นหมายความว่าเหลือคนเดียวเท่านั้นที่จะไปบอกได้นั่นก็คือรอเรนแอรอนจึงเข้าใจว่ารอเรนไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจและกำลังจะไปหาเธอที่บ้านดีนที่เห็นดังนั้นเขาจึงรีบไปอีกทางและตรงไปที่บ้านรอเรนก่อนที่พวกแอรอนจะไปถึงเขาได้ตะโกนเรียกรอเรนแอรอนกำลังจะมาจัดการกับเธอเพราะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนไปบอกกับตำรวจและในตอนนั้นเองรอเรนและแก๊ง E2 คนอื่นก็ได้มาถึงที่นี่ดีนได้รีบวิ่งไปหลบที่หลังบ้านส่วนรอเรนเธอก็รีบมาล็อกประตูแอรอนจึงได้ก้มมาเปิดช่องส่งจดหมายพร้อมตะโกนบอกรอเรนว่าถ้าเขารู้ว่ารอเรนเป็นคนปากโป้งไปบอกตำรวจแล้วก็เขาจะกลับมาใหม่และเผาบ้านเธอซะรอเรนที่นั่งหลบอยู่ภายในบ้านตอนนี้เธอก็กลัวแอรอนเป็นอย่างมากจากนั้นแอรอนก็ได้พาพรรคพวกกลับไปและหนังก็ตัดภาพมาหาลิชชี่เขาได้นั่งเฮลิคอปเตอร์มาถึงเมืองนี้แล้วพร้อมกับรอยเพื่อนเก่าในแก๊งมาเฟียก็ได้เข้ามารับเขาด้วยตัวเองลิชชี่ได้บอกให้รอยพาไปดูที่เกิดเหตุแต่เมื่อมาถึงตำรวจกลับไม่ให้เข้าเพราะตอนนี้ซูซานและนักสืบกำลังหาหลักฐานภายในที่เกิดเหตุอยู่ลิชชี่ที่โดนขวางเขาก็ไม่ฟังเขาได้เดินเข้าไปภายในที่เกิดเหตุอยู่ดีจนได้เจอกับซูซานและนักสืบลิชชี่ทักทายเธอด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มและถามว่ามีหลักฐานอะไรเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายบ้างหรือยังซูซานก็ตอบว่ายังไม่มีเลยและเธอก็รู้ดีว่าลิชชี่นั้นคือใครเธอจึงได้เตือนริชชี่ว่าถ้าริชชี่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้เธอจะจับริชชี่เข้าคุกริชชี่ที่ได้ยินเขาก็ไม่ได้พูดอะไรและเดินออกมาจากที่เกิดเหตุก่อนจะไปหาเดวี่เพื่อสอบถามเหตุการณ์เธอที่เห็นลิชชี่มาเคาะประตูเธอก็ดีใจมากและต้อนรับลิชชี่เป็นอย่างดีและได้บอกข้อมูลทุกอย่างกับลิชชี่ตามที่เธอเห็นว่าเธอเชื่อมั่นว่าพวกแก๊ง E2 เป็นคนฆ่าชาลีพวกมันมีอำนาจมากภายในเมืองนี้ตอนนี้และตำรวจก็ไม่ทำอะไรพวกมันเลยชาวบ้านภายในเมืองทุกคนอยากให้ลิชชี่และชาลีกลับมาครองเมืองอีกครั้งเพราะในสมัยที่ทั้งสองคนครองเมืองอยู่นั้นเมืองแห่งนี้นั้นสงบสุขมากแต่พอทั้งคู่วางมือไปหาเส้นทางของตัวเองตอนนี้เมืองนั้นมันเละมากเพราะว่าแก๊ง E2 ออกอาละวาดและที่เธอมั่นใจว่าแก๊ง E2 เป็นคนทำเธอนั้นมีหลักฐานด้วยหลานของเธอได้เข้าเล่นเว็บไซต์มืดและได้ไปเจอคลิปนี้โดยบังเอิญเป็นคลิปที่มีคนแอบถ่ายแก๊ง E2 กระทืบชาลีลิชชี่ที่ได้เห็นวิดีโอ เขาก็โมโหมากพร้อมกับบอกกับเดวี่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพวกตำรวจเด็ดขาดเพราะพวกมันจะโดนจับถ้าเอาหลักฐานนี้ไปให้กับตำรวจและริชชี่มองว่ามันเบาเกินไปเขาต้องการจะลงโทษพวกมันด้วยมือของเขาเองแต่ปัญหาก็คือพวกเขาไม่รู้ว่าคนในแก๊งนั้นอยู่ที่ไหนและมีชื่ออะไรบ้างจนหลานชายของเดวี่นั้นได้เห็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่รอเรนกำลังจะถูกรุมโทรมและชาลีก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้เดวี่ที่เห็นรอเรนก็จำเธอได้และรู้ว่าเธอทำงานอยู่ที่ไหนเช้าวันต่อมาริชชี่ได้ไปหาเธอที่ทำงานและขอให้เธอบอกข้อมูลกับเขาตอนแรกเธอนั้นไม่อยากบอกเพราะว่ากลัวแอรอนแต่พอริชชี่นั้นบอกว่าคนที่ตายเพื่อช่วยชีวิตเธอเป็นพี่ชายของฉันเองเธอจึงยอมบอกข้อมูลกับริชชี่ว่าหัวหน้าแก๊งมีชื่อว่าแอรอนแก๊งนี้มีชื่อว่าแก๊ง E2 แก๊งจะไม่ทำอะไรหากไม่มีคำสั่งของแอรอนแต่เธอก็รู้ข้อมูลแค่นี้เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอพยายามจะเข้าแก๊งและคิดว่าแอรอนชอบเธอแต่เธอคิดผิดโชคดีที่ชาลีเข้ามาช่วยเธอในวันนั้นและเธอก็บอกกับริชชี่ว่าชาลีเป็นคนดีมากริชชี่จึงได้เตือนเธอไปว่าชีวิตคนเรานั้นมันสั้นอย่าเสียเวลากับพวกแก๊งอันธพาลพวกนี้และให้กลับไปทำงานซะจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าหนึ่งในแก๊ง E2 ได้แอบดูเธออยู่พวกมันนั้นรู้แล้วว่าเธอแอบให้ข้อมูลใครบางคนและกำลังจะกลับไปรายงานแอรอนซึ่งเมื่อแอรอนรู้ว่ามีคนเข้ามาเจอกับเรื่องของเขาเขาจึงอยากจะสั่งสอนริชชี่ที่เข้ามายุ่งกับเรื่องของเขาส่วนในฝั่งของริชชี่และพรรคพวกตอนนี้เขาได้มาทำพิธีศพให้กับชาลีการออกล่านั้นยังไม่เริ่มเขาอยากจะทำพิธีศพนี้ให้เสร็จก่อนซูซานและนักสืบก็ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยเธอได้เดินเข้ามาเตือนกับริชชี่ว่าอย่ามาใช้ศาลเตี้ยภายในเมืองนี้เพราะมันอาจจะเพิ่มงานให้เธอได้ริชชี่ที่ได้ยินก็ไม่ตอบอะไรได้แต่ยิ้มให้เธอและกลับเข้าร่วมงานศพของพี่ชายต่อจากนั้นก็ได้มาโปรยดอกไม้ตรงที่ชาลีชอบมานั่งเล่นเมื่อเสร็จพิธีศพของชาลีแล้วการล่าก็ได้เริ่มขึ้นนำโดยริชชี่และพรรคพวกอีก3คนรอยอาเธอร์และบุตพวกเขาได้ไปหาตำรวจคนหนึ่งในสมัยที่พวกเขานั้นเป็นมาเฟียและจำได้ว่าบ้านตำรวจคนนี้นั้นอยู่ที่ไหนซึ่งก็คือบ้านหลังแรกที่พวกแก๊ง E2 เข้ามาบุกตอนต้นเรื่องตอนนี้ชายคนนี้ลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วริชชี่ได้เข้ามาหาเขาและขอข้อมูลของพวก E2 โดยได้ขู่อดีตตำรวจคนนี้ว่าถ้าไม่ยอมให้ข้อมูลของพวก E2 เขาจะเอาข้อมูลการรับสินบนของตำรวจคนนี้ในอดีตประกาศไปทั่วเมืองและมันก็คงกลายเป็นข่าวใหญ่น่าดูตำรวจคนนี้ก็ห่วงอนาคตของตัวเองจึงได้บอกว่าเดี๋ยวเขาขอคิดดูก่อนและจะหาข้อมูลให้และหนังก็ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของเดวี่เธอได้เห็นพวกแก๊ง E2 ใส่หน้ากากจากนั้นก็มาเดินป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้านเธอเพราะพวกมันนั้นรู้แล้วว่าเดวี่เป็นคนเอาเรื่องนี้ไปบอกกับตำรวจเดวี่ที่ทนพฤติกรรมของพวก E2 ไม่ไหวจึงได้ไปขอร้องให้ริชชี่รีบจัดการกับพวกแก๊ง E2 แก๊งนี้หน่อยและเธอจะช่วยเต็มที่ ส่วนฝั่งของรอเรนตอนนี้เธอนั้นก็กลัวมากเพราะเธอได้รับข้อความจากแอรอนมันส่งวิดีโอคลิปที่พวกมันซ้อมชาลีมาให้กับเธอดูแต่ในตอนนั้นเองแม่ของเธอก็ได้เข้ามาแท้จริงแล้วซูซานก็คือแม่ของรอเรนซูซานที่เห็นสีหน้าลูกตัวเองไม่ค่อยดีก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่รอเรนก็ไม่กล้าบอกแม่ของตัวเองเพราะกลัวคำขู่ของแอรอนและหนังก็ตัดภาพกลับมาที่ลิชชี่อดีตตำรวจเขาได้เอาข้อมูลมาให้แล้วเขาลองค้นข้อมูลดูข้อมูลของแอรอนนั้นไม่มีเลยมีแต่ข้อมูลหนึ่งในแก๊งที่มีชื่อว่าเมดแอรอนจึงได้เอาข้อมูลนี้ไปให้กับเพื่อนทั้ง3คนให้ไปสะกดรอยตามเมดและจับตัวมาแต่ตอนนั้นเมดกำลังเดินมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งทำให้เมดและเพื่อนถูกจับตัวมาทั้งคู่ริชชี่ได้สั่งเอาผ้าคลุมหน้าออกและได้บอกกับพวกเขาทั้งสองคนว่าเหตุผลที่พวกเขาถูกจับตัวมาที่นี่นั่นเป็นเพราะว่าอาทิตย์ก่อนพี่ชายของเขาถูกกระทืบจนเสียชีวิตภายในตรอกและพวกนายทั้งสองคนก็อาจจะมีเอี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็บอกมาซะว่าแอรอนนั้นอยู่ไหนแต่ทั้งสองคนที่อยู่ในแก๊ง E2 และคิดว่าแก๊งตัวเองนั้นใหญ่คับฟ้าพวกเขาไม่รู้สึกกลัวลิชชี่เลยแม้ว่าตัวเองจะถูกมัดอยู่เขาได้ตอบกับลิชชี่ว่ารู้ไหมว่าเขาอยู่แก๊ง E2 ถ้าหากแก้มัดให้เขาตอนนี้เขาสัญญาจะไว้ชีวิตพวกลิชชี่คำพูดนี้ลิชชี่ได้ยินก็ถึงกับขำออกมาลิชชี่ขอแนะนำเพื่อนๆทั้งสองคนให้กับพวกเขารู้จักคนแรกคือรอยนักทรมานและอีกคนหนึ่งคืออาเธอร์ถ้าเขาสั่งให้ทำอะไรแนะนำว่าให้ทำตามไม่อย่างนั้นพวกนายสองคนอาจจะจบไม่สวยส่วนคนสุดท้ายบุตเดอะบูชเชอร์จอมชำแหละที่สามารถชำแหละร่างพวกนายได้ภายใน 15 นาทีตอนนี้การสอบปากคำกำลังจะเริ่มขึ้นเริ่มจากเมดรอยเริ่มทรมานเมดด้วยวิธีต่างๆแต่รอยนี่มือหนักเกินไปทำให้เมดทนไม่ไหวและเสียชีวิตลงเมื่อเป็นแบบนี้พวกเขาจึงต้องหันกลับไปถามเพื่อนของเมดอีกคนหนึ่งเด็กคนนี้จึงได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปล่อแอรอนออกมาให้ปล่อยเขาก่อนแต่รอยก็หันกลับมาบอกลิชชี่ว่าถ้าปล่อยไอเด็กนี่มันวิ่งหนีแน่ลิชชี่ก็บอกให้รอยปล่อยเด็กคนนี้ซะทันทีที่เขาหลุดออกจากการมัดเขาก็วิ่งตรงไปหยิบอาวุธเพื่อจะมาจัดการกับพวกริชชี่นั่นมันไม่เกินความคาดหมายของริชชี่เลยเขารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เขาถือปืนรอและยิงชายคนนี้จนเสียชีวิตเขาแค่ไม่อยากฆ่าใครในขณะที่ถูกมัดอยู่ก็แค่นั้นมันเป็นนิสัยส่วนตัวจากนั้นทั้ง4คนก็เดินออกไปจากที่นี่ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยแต่พวกเขากลับไม่เดือดร้อนเลยสักนิดอีกทั้งความโหดเหี้ยมและความเลือดเย็นของพวกเขามันก็มีมากมายเหลือเกินส่วนในฝั่งของแอรอนและแก๊ง E2 ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเพื่อนทั้งสองคนนั้นหายตัวไปและไม่กลับมาสักทีแถมดีนก็ยังไม่มารวมกลุ่มเพราะตอนนี้ดีนกำลังเดทกับรอเรนอยู่หลังจากที่ดีนช่วยรอเรนในวันนั้นทั้งคู่ก็มีใจให้กันและออกมาเดทกันโดยที่แอรอนนั้นไม่รู้แต่ดีนก็ได้รับสายจากแอรอนและแอรอนก็บอกให้ดีนออกไปตามหาเพื่อนทั้งสองคนซึ่งดีนที่กำลังดินเนอร์อยู่เขาก็ไม่มีทางเลือกเพราะเขาไม่สามารถขัดคำสั่งของแอรอนได้ตัดภาพมาที่ริชชี่เขาได้กลับมาหาเดวี่อีกครั้งหนึ่งเพราะเดวี่ได้ปริ้นรูปถ่ายของพวก E2 มาเป็นรูปถ่ายที่แคปมาจากวิดีโอในเว็บมืดที่พวกเขาดูกันในวันนั้น ริชชี่ที่เห็นว่าเดวี่ตั้งใจช่วยขนาดนี้จึงได้ชวนเธอไปดินเนอร์ ซึ่งเดวี่ที่ปลื้มในตัวริชชี่อยู่แล้ว เธอนั้นก็ดีใจมากที่ถูกชวน แต่ตอนนี้ริชชี่เขาขอตัวก่อน เขาต้องไปหารอเรน เพื่อให้รอเรนช่วยดูภาพคนเหล่านี้และชี้ตัวว่าใครเป็นใครบ้าง แต่รอเรนเธอก็ปฏิเสธริชชี่เพราะเธอนั้นกลัวแอรอนทำให้ริชชี่ได้บอกกับเธอ ถ้าหากอยากอยู่อย่างสงบสุข พวกเราต้องร่วมมือกัน รอเรนที่มีความหวังว่าจะมีใครมาจัดการกับพวกแก๊ง E2 เธอจึงตกลงจะร่วมมือกับเขา ริชชี่ได้เอารูปให้เธอดู และเธอก็เริ่มชี้ตัว แต่หนึ่งในนั้นก็มีดีนด้วย เธอจึงยืนยันให้กับดีนว่าดีนนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาแค่อยู่ในที่เกิดเหตุแต่เขาไม่ได้ทำอะไร และเธอเป็นพยานให้กับดีนได้ แต่ภาพที่แคปมามันก็มีชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ซึ่งมันไม่มีรูปของแอรอนเลย แต่มันมีคนหนึ่งที่เธอนั้นรู้จัก ชายคนนี้ชอบไปค้าแป้งที่สถานที่ที่เธอรู้ และเธอก็ได้บอกกับเขาไป ในตอนนั้นเองซูซานก็ได้เดินเข้ามา และเธอก็ได้เห็นว่าลูกสาวของเธออยู่กับริชชี่ เธอเข้าใจผิดคิดว่าริชชี่กำลังขู่รอเรนอยู่ แต่ริชชี่ก็บอกว่าเขาแค่มาซื้อชุดเพื่อนของเขาสำหรับการดินเนอร์ในคืนนี้แค่นั้นเอง จากนั้นริชชี่ก็ได้เดินออกไป จากนั้นริชชี่ก็ได้สั่งการให้เพื่อนๆ ไปจับตัวเจ้าคนขายแป้งคนนี้และจับตัวมันมา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถจับตัวมันได้ และจับมันห้อยหัวอยู่แบบนี้ ริชชี่บังคับให้มันบอกข้อมูลเกี่ยวกับแก๊ง E2 และแอรอน แต่เจ้าหมอนี่ก็เหมือนกับสองคนก่อนหน้านี้ เขาคิดว่าพวกเขานั้นใหญ่คับฟ้าและไม่กลัวอะไร แถมยังยั่วโมโหริชชี่โดยการบอกว่าคืนนั้นพวกมันทำอะไรกับชาลีบ้าง นั่นทำให้ริชชี่นั้นโมโหมาก เขาไปต่อยมันแบบไม่ยั้ง แต่แล้วริชชี่กลับมีอาการป่วยและล้มลงกับพื้น เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลทันที และอาการของริชชี่ก็หนักมาก รอเรนที่ได้รู้ข่าว เธอเห็นแบบนั้นเธอกลับเอาเรื่องของริชชี่ไปแจ้งให้กับพวกแอรอนรู้ว่าตอนนี้ริชชี่ล้มป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้แอรอนก็เริ่มรู้แล้วว่ามีคนเข้ามาแยมกับแก๊งของเขา เขาจึงไปซื้อปืนมาหลายกระบอกเพื่อยกระดับแก๊งของตัวเอง และเมื่อได้ฟังเรื่องที่รอเรนเล่า เขาก็อยากจะกำจัดริชชี่โดยใช้โอกาสที่ริชชี่กำลังป่วยอยู่ เขาได้ให้รอเรนพาไปที่โรงพยาบาล พร้อมกับลูกน้องคนอื่นๆภายในแก๊ง E2 เมื่อเข้ามาภายในโรงพยาบาลได้แล้ว เขาก็ให้ทุกคนใส่หน้ากากเอาไว้ แต่เสียงโทรศัพท์ของรอเรนก็ได้ดังขึ้น เธอนั้นบอกว่าแม่ของเธอโทรมาและเธอต้องรับสาย ไม่อย่างนั้นแม่จะตามมาที่นี่ แอรอนจึงให้เธอรับสายและหันไปกระซิบลูกน้องอีกคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงมีชื่อว่าดีเคอยากเลื่อนขั้นไหมล่ะ ลองแสดงฝีมือสิดีเคตอบรับทันที เธอใส่หน้ากากถือปืนเข้าไปภายในห้องนอนของริชชี่ ริชชี่นั้นนอนคุ้มโป้งอยู่ เธอได้ถอดหน้ากากออกและรัวปืนใส่เตียงทันที แต่แล้วประตูข้างๆก็ได้เปิดขึ้นมา ริชชี่ได้เดินออกมา แท้จริงแล้วทั้งหมดคือแผนของริชชี่ อาเธอร์ รอย และบูธก็เดินออกมาด้วย พวกเขาจับตัวดีเคเอาไว้ได้ จับเธอมัดใส่รถเข็นปิดปากมัดมือ และเอาผ้าขาวคลุมเอาไว้ ส่วนเพื่อนของ DK ที่บุกเข้ามาด้วยก็ถูกริชชี่จัดการไปด้วยลูกซอง ฝั่งแอรอนและพรรคพวกที่รออยู่ด้านนอกรวมถึงลอเรน พวกเขาได้ยินเสียงปืนลูกซองก็ตกใจมากวันนี้มันเรื่องอะไรกันทำไมมีเสียงปืนที่ไม่ใช่ปืนของลูกน้องเขา แก๊ง E2 ทุกคนรีบวิ่งมาที่หน้าลิฟต์พวกเขาได้มาตั้งหลัก และแอรอนก็หันกลับไปถามลอเรนว่านี่มันเรื่องอะไรกัน เขาได้แย่งโทรศัพท์ลอเรนมาดู จนได้รู้ว่าเรื่องทุกอย่างลอเรนและริชชี่จัดฉากมาทั้งหมด ตอนนี้เขากำลังอยู่ในแผนของริชชี่และเขาโมโหมากจึงจะฆ่ารอเรนลงซะตรงนี้ แต่ดีนที่อยู่ไกลๆเขาก็เข้ามาขวางเอาไว้จนทำให้แอรอนนั้นนอนลงกับพื้น ในตอนนั้นเอง ประตูอีกบานหนึ่งก็ได้เปิดออกพร้อมกับรถเข็นที่มีคนนั่งอยู่และมีพระคุมแอรอนที่ตกใจจึงหันกลับไปยิงรถคันนั้น และเผยให้เห็นว่าคนที่เขาเพิ่งจะฆ่าไปก็คือ DK ส่วนรอเรนเธอก็ได้ใช้โอกาสนี้โทรไปบอกแม่ของเธอ ว่าตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลและมันเกิดอะไรขึ้น ซูซานที่ได้รับโทรศัพท์ลูกสาวจึงรีบติดต่อเพื่อนของเธอให้ส่ง FBI ไปที่นั่นเพื่อคุมสถานการณ์ ที่โรงพยาบาลตอนนี้แก๊ง E2 และพวกลิชชี่ก็กำลังยิงปะทะกันอยู่ จนรอยและอาเธอได้อาสาว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปจัดการกับลูกน้องของแอรอนเอง ทั้งสองคนได้ออกไปและตามเก็บลูกน้องของแอรอนไปทีละคนด้วยฝีมือที่มันต่างชั้นกันมากๆ แอรอนและลูกน้องที่เหลืออยู่ก็ถอยไปเรื่อยๆ และลูกน้องก็บอกว่าเราต้องหนีไปตั้งหลักกันก่อน แต่แอรอนกลับบอกว่าคิดอะไรดีๆออกแล้วให้ยิงตอบโต้ไปเรื่อยๆ และเขาก็ได้เดินไปหารอเรนที่ตอนนี้อยู่กับดีน แอรอนต่อยดีนจนสลบพร้อมกับจับตัวรอเรนมาเดินไปหาลิชชี่ที่หน้าประตู แอรอนได้ใช้เธอเป็นตัวประกัน และบอกให้ริชชี่ทิ้งอาวุธลงซะถ้าไม่อยากให้เธอตายพร้อมกับเดินออกมาหาเขาด้วยริชชี่และพรรคพวกก็ได้ห่วงความปลอดภัยของรอเรนจึงทำตามที่แอรอนบอก คราวนี้แอรอนนั้นเป็นคนคุมเกมแล้ว พวกริชชี่ไม่มีอาวุธแม้แต่คนเดียว แอรอนส่งรอเรนกลับไปหาลูกน้องให้จับเอาไว้ และเขาก็พูดกับพวกริชชี่ว่าเขานั้นเป็นผู้ชนะก่อนกำลังจะจัดการกับทั้ง 4 คน แต่ดีนที่เขาฟื้นขึ้นมากลับเข้าไปซัดแอรอนจนเขานั้นล้มลง และปืนกระเด็นออกไป ลูกน้องของแอรอนคนอื่นๆรีบเข้ามาจับดีนเอาไว้ ส่วนปืนของแอรอนที่กระเด็นมาริชชี่ก็รีบเข้าไปเก็บแต่แมกกาซีนมันก็หลุดออกจากปืน และด้วยสายตาที่ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนริชชี่ก็ใส่แมกกาซีนปืนไม่ได้สักทีจึงได้โยนมันทิ้งทั้งปืนทั้งแมกกาซีน เป็นจังหวะที่แอรอนนั้นลุกขึ้นมาหยิบมีดและจะแทงริชชี่แต่ริชชี่ก็หลบออกไปทางขวาได้ และต่อยเข้าไปหนึ่งหมัด แอรอนนั้นล้มลงอีกครั้ง ปืนนั้นอยู่ตรงหน้าเขา เขาควักปืนขึ้นมาและจ่อไปที่หน้าของริชชี่ โดยที่ตัวของแอรอนไม่รู้เลยว่าปืนไม่มีแม็ก แถมจังหวะนี้ FBI ก็ยังบุกมาพอดี ภาพตรงหน้าของพวกเขา แอรอนกำลังจะฆ่าริชชี่ ตำรวจได้บอกวางอาวุธลง แต่เขากลับไม่วาง แถมยังหันปืนกลับมาหาตำรวจทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะวิสามัญเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และหลังจากนั้นริชชี่และเพื่อนๆอีก 3 คนก็ถูกพาตัวเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่ซูซานจะเข้ามาสอบปากคำพวกเขา ทั้ง 4 คนก็ให้การว่าพวกเขาแค่ป้องกันตัว และเล่าเรื่องราวที่พวกเขานั้นแต่งขึ้น แต่ซูซานเธอรู้ดีว่านี่เป็นแผนของริชชี่แน่นอน และต่อให้เธอรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นแผนของริชชี่แต่เธอก็ไม่มีหลักฐานทำให้เธอไม่สามารถเอาผิดริชชี่ได้เช่นเดียวกันและเธอก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจคนอื่นๆเพราะเห็นว่าริชชี่นั้นช่วยชีวิตลูกสาวของเธอเอาไว้และได้กล่าวขอบคุณริชชี่กับสิ่งที่เขานั้นทำลงไปหลังจากที่ริชชี่ออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็ได้โทรกลับไปหาผู้หญิงที่เขาอยู่ด้วยตอนต้นเรื่องแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่เด็กของริชชี่แต่เป็นลูกสาวของริชชี่และก็ได้บอกกับลูกสาวว่าเดี๋ยวซื้อของไปฝากส่วนริชชี่ตอนนี้เขาดูเหมือนว่าจะมีใจให้กับเดวี่และเดวี่แน่นอนเธอก็มีใจให้กับริชชี่เช่นเดียวกันจากนั้นริชชี่จึงได้ขอตัวกลับไปหาเพื่อนๆทั้ง3คนและบอกว่าจะขอเลี้ยงเหล้าเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยเขาในงานนี้จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6 คะแนนส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ยังไม่มีคะแนนให้และคนดูให้ไปที่ 36% ครับและถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ